สวัสดีครับ อีสานบ่เจ้าครับ อยู่นำฮั้วนำสวนนี่แหละ จิตใจจังเบิกบานเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> หอยโอนต้นอยู่เทิงหัวนั่นบักกอเด้อนั่น <laughs> บักกอ อันนี้ก็สิเป็นหมากกล้วย หน้าบ่เนียน หน้าบ่ใส หน้ามีสิว สิวเสี้ยน สิวผด สิวหยังตุ่มเม็ดๆน้อยๆ อีหยังก็แล้วแต่พี่น้องนะ ขอให้เป็นสิวน้ำใบหน้า บ่ต้องย่างไปดอกร้านยาหรือว่าหม่องมันเสียตังค์นะ <laughs> พวกนั้นบ่ได้แอมดอก <laughs> นะ มันเปลืองตังค์คือว่าน่ะพี่น้อง ย่างเข้าสวนนี่ เดี๋ยวอีสานบ่เจ้าแนะนำวิธีแบบหน้าใส หน้าเนียน หน้าไร้สิว หน้าไร้พวกตุ่มตุปูติปีอีหยังนะพี่น้องนะ อันนี้หายอีหลีนะพี่น้อง 2-3 มื้อก็เปิดอาดลาดแล้วสิวอะอยู่บ่ได้ แล้วยาอีหยังมาสิดีกว่ายาในคลินงคลินิก ในหม่อง <laughs> นั่นเขาแท้ แผนปัจจุบันแท้ว่าติ อันนี้มันเป็นภูมิปัญญาบ้านเฮานะพี่น้อง เพียงแต่ถ้ารู้ก็สิรู้ ถ้าคนบ่รู้ก็คือต้องไปหาเขาไปเสียตังค์ให้เขาคือว่านั่นนะ อันนี้เฮาบ่ต้องเลยครับ มีทุกหมู่บ้านก็แล้วกันนะ นำบ้านเฮาอาจจะมีทุกครัวเรือนก็ได้นะ <laughs> ง่ายๆ นี่ละโตที่เฮาสิเฮ็ดเป็นสมุนไพรเฮามื้อนี้นะพี่น้องนะ ต้นมะละกอหรือปาปายาหรือบักฮุง ดอกบักกอนะครับ นี่สวยๆ เฮาสิเอาส่วนใดมัน ผู้ใดเป็นสิว สิวเสี้ยน สิวผด สิวหยัง ตุ่มเป็นตุ่มเป็นตุ่มนะพี่น้อง หรือว่าหน้าบ่เนียน เฮ็ดตามอีสานบ่เจ้าได้เลย หายแน่นอน เฮาก็สิเอาส่วนใบมันนะพี่น้อง นี่ใบบักกอนะครับ ใบมะละกอนะครับ หักเอาเลยนะครับ จากใบหรือสองใบก็ได้นะครับ หักเอาเลย นี่นะครับ ได้มาแล้วใบบักกอสองใบนะครับ โดยประมาณ เอาล้างน้ำนะพี่น้อง นี่ล้างน้ำนะครับ เบิ่งดีๆ เพื่อความเข้าใจนะพี่น้อง เฮาก็สิเทน้ำไปโดยประมาณจักหน้อยนะพี่น้องนะ ประมาณเอานะครับ ประมาณจังซี่นะพี่น้อง ประมาณจักแก้วกว่าๆ สองแก้วมั้งนะครับ แล้วก็ขยี้นะพี่น้อง ขยี้หรือยองนั่นแหละนะครับ ยองๆ เลยนะครับ พวกกากพวกกางซี่เฮาบ่เอานะพี่น้อง เฮาก็สิเอาออกซื่อๆ นะครับ เฮาเก็บออกนะครับ เอาแต่ใบนะครับ จังซี่นะครับ ได้น้ำออกมาเป็นซี่นะพี่น้อง เขียวๆ นี่แหละ คล้ายๆ ใบยานางนะ แต่ว่าบ่แม่นนะครับ นี่คือใบไอ้บักกอ ใบบักฮุ่ง ผสมน้ำเท่านั้นเองนะครับ นี่นะครับ แดงซี่ บัดที่นี่เบิ่งวิธีใส่ เฮาก็สิจกเอาเลยพี่น้องนะ จังซี่นะ นี่นะ แล้วก็ทาเลยนะครับ ทาไปเลยเนี่ย นี่ทาจังซี่แหละพี่น้อง เท่านี้เอง ทาให้เบิ่งโลดนี่ เบิ่งมันสิหล่อกว่าเก่าโลด <laughs> เนี่ยจังซี่พี่น้องนะ ทา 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 <laughs> ทาให้มันทั่วหน้า ทาหม่องใดเป็นสิวก็ไปทาโลดนะพี่น้อง ปล่อยถิ่มไว้จังซี่จาก 3 ถึง 5 นาทีเท่านั้นนะครับ แล้วเฮาก็ไปค่อยไปล้างนะครับ เฮ็ดมื้อละเทื่อสองเทื่อ เช้ากับแลงก็ได้ หรือว่ามื้อละเทื่อก็พอนะครับ บ่เป็นหยังอันนี้นะครับ ขอให้เบิ่งดูแลผิวหน้าเจ้าของ มันสิเนียนอองตอง <laughs> อาการของมันก็สิออกแสบนิดๆ คันนิดๆ เท่านั้นเองเนาะพี่น้อง บ่มากมายอหย่างนะครับ นี่ <laughs> นี่ยังพอกไว้อยู่ <laughs> ถ้าเบิ่งเดี๋ยวอีสานบ่เจ้าสิล้างให้เบิ่ง แล้วมันสิเนียนกว่าเก่าบ่ ผู้ใดอยากหน้าเนียนใส ไร้สิวเสี้ยน หรือว่าสิวหยังน้อยๆ หายเบิดอีหลีนะพี่น้อง ขอให้เฮ็ดจัก 3-4 มื้อนี่ก็หายแล้วพวกสิวอะ อยู่บ่ได้อีหลี จ๊ะเอ๋ <laughs> หน้าสิเนียนกว่าเก่าเด้อพี่น้องอีหลีนะ อันนี้บ่ยากดอกพี่น้อง ถ้ารู้จักเท่านั้นเองนะครับ พวกสิวเสี้ยน พวกไอ้หน้าบ่เนียนหน้าบ่ใสนี่ โดยเฉพาะวัยรุ่นเป็นบ่าวเป็นสาวใหม่ๆนี่ โอ้ย สิวเสี้ยนขึ้นเต็ม ตัวนี้ได้เลยนะพี่น้อง อันนี้ภูมิปัญญาบ้านเฮาเองนะครับ อันนี้ นี่ ผู้ใดใบหน้าที่เป็นก้านแดดก้านลมนี่ก็เอาไปใช้ได้นะพี่น้อง ก็ได้ผลคือกันนะครับ บ่แม่นเฉพาะสิวนะครับ อันนี้ นี่ <laughs> จุบบ่ล่ะ หน้าจุบ หน้าจุบ ภูมิปัญญาบ้านเฮาขนาดแท้ พวกสิว พวกหน้าบ่ใส หน้าบ่เนียนจังซี่ เอาแล่นเข้าสวนโลดพี่น้องเนาะ <laughs> สวนมะกอ <laughs> บ่ต้องเสียตังค์ก็หน้าเนียนใสได้ บ่ต้องไปพึ่งแผนปัจจุบัน บ่ต้องไปนั่น เดี๋ยวหน้าพัง อันนี้เฮารักษาแบบ <laughs> ง่ายๆ บ้านเฮาเอง ช่องอีสานบ่เจ้าเป็นช่องความรู้ เป็นช่องภูมิปัญญาที่มีประโยชน์ แบบประหยัดตังค์ได้ บ่ต้องไปพึ่งพาไอ้นั่นแบบเสียตังค์ เฮาพึ่งพาตัวเองได้ มีความรู้เรื่องสมุนไพร ต้องช่องอีสานบ่เจ้า สวัสดีครับ